คุณครับนะฮะสำหรับผมสำหรับช่วงของผมนะฮะก็คงจะจบตรงนี้นะฮะแต่อยากกระนั้นเลยฮะวันนี้ได้รับเกียรติมากนะฮะเอ่อก็มีเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันในวงการนะฮะซึ่งวันนี้ก็ได้มาเจอกันโดยที่ไม่ได้รู้ด้วยว่าฮะว่าจะมาเจอพี่เขานะครับผมก็วันนี้ขอเป็นเกียรติสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะฮะร้องเพลงคู่กับ ขอเสียงพี่ปานธนพรหน่อยครับเย้ สวัสดีพี่ปานอย่างใกล้ชิดครับนี่ฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ
นะฮะ
ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่พี่ได้มาที่นี่นะคะ
ผมเขินเลยครับผมยืนใกล้พี่ปานธนพร <laughs> สวยมากครับผม
พี่สวยมากใช่ไหมคะ ดิฉันสวยและหุ่นดีมากนะคะ
นะฮะครับผมตอนนี้อาจจะมีการกำลังกำลังกำลังหาเพลงกันอยู่นะฮะแต่ยังจะให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ปานพูดอะไรสักหน่อยไหมฮะว่าวันนี้ยังไงดีฮะ
อ๋อ ก็ต้องบอกว่านี่คือการแสดงมุทิตาจิตการแสดงความกตัญญูนะคะต่อครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนไทย
ครับ
แล้วก็ถ้าพวกเราชาวพุทธเนี่ยการที่เราแสดงอะไรแบบนี้นี่แสดงว่าเป็นเขาเรียกว่าเราเป็นพุทธจริงๆนะคะ
ใช่ครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับผม
ชาวพุทธ ดีใจที่ได้มาร่วมงานดีใจที่ได้มาเจอนะคะสายศิษย์ที่มีจิตใจที่ดีอย่างนี้
โอ้ผมตื่นเต้นมากเลยนะวันนี้ผมพอผมรู้ว่าวันวันวันนี้ผมจะได้มาร้องเพลงที่นี่เพราะผมเคยมาที่นี่เมื่อประมาณสองสามปีที่แล้วแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีการจัดงานอะไรยิ่งใหญ่อย่างนี้นะฮะ
สำหรับพี่นี่คือพี่เคยได้ วัตถุมงคลจากจากปู่แลเนี่ยไปสักสามสี่ปีที่แล้วโดยที่ไม่รู้ว่าว่าท่านเป็นใครมีปีนี้นี่เองก็เพิ่งจะได้มาสักการะแล้วก็เมื่อเย็นก็ได้ครอบครูนะคะก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม อ๋อ อ๋อครับผม ใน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 เมื่อวันนี้มีเรื่องดีๆเยอะแยะมากมายผมขอเรื่องดีๆสักเรื่องวันนี้ขอเป็นเกียรติร้องเพลงพี่ปานนะพอสักเพลงนะฮะ
ค่ะ ยินดีเช่นกันค่ะก็ร้องแต่เดี๋ยวก่อนตุ้ยถ้าเกิดเราร้องเพลงนี้แล้วแล้วเขานั่งเงียบกันอย่างนี้จะยังไงอะ
นะฮะ อย่างน้อยผมมีคุณยายครับผมมีคุณยายคนหนึ่ง
ไหนคะเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณยายจะเปิดเลิกนะฮะเดี๋ยวคุณยายจะเปิดเปิดเปิดฟอร์ตรงนี้
ตรงนี้เป็นฟลอร์ นะคะเรามาเรามาเต้นโชว์ปู่แลกันดีไหมคะ
<laughs>
ให้ท่านรู้ว่าสาธุสิทธิ์ท่านก็ทางโลกโอเคนะเต้นได้อยู่นะ
ครับผม ครับผม
นะคะ เอาละ อ่าคุณยายเปิดฟลอร์ที่เหลือที่เหลือเชิญเลยนะคะที่เหลือข้างหน้าเลยนะคะข้างหน้าเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
<laughs> เห็นไหมผมบอกยายมา <laughs>
คุณยายจะรอดิ